หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในอาหารและวัตถุดิบสดใหม่ รวมถึงอยากลองรสชาติแบบอังกฤษ Borough Market คือตลาดที่คุณต้องมาเยือนเมื่อมาเที่ยวลอนดอนตลาดแห่งนี้ ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยอาหารหลากหลายชนิด แต่ยังมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีทำให้เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมด้านอาหารจากทั่วทุกมุมโลก ที่ Borough Market จะแบ่งเป็นสองโซนหลักคือโซนวัตถุดิบอาหารสดทั้งเนื้อสัตว์ผักผลไม้ ซึ่งล้วนเป็นวัตถุดิบคุณภาพระดับพรีเมียมรวมถึงอาหารสตรีทฟู้ดอย่างแซนด์วิชชีสแบบเตาย่างร้านขนมปังอบรวมทั้งเครื่องดื่มและของหวาน และส่วนโซนที่สองจะเป็นโซนส่วนด้านนอกที่มีร้านอาหารร้านค้าอีกมากมาย สิ่งที่ทำให้น่าหลงใหลสำหรับที่แห่งนี้ คือบรรยากาศที่มีเอกลักษณ์ที่ Borough Market เป็นสถานที่ที่รวบรวมคนรักอาหารจากทั่วโลกบรรยากาศ จึงเต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน และมีกลิ่นอายแบบประวัติศาสตร์ความหลากหลายของอาหาร ไม่ว่าคุณจะมองหาอาหารยุโรปเอเชีย หรือเมดิเตอร์เรเนียนที่ Borough Market ตลาดในลอนดอนมีทุกอย่างให้คุณเลือก ที่ Borough Market ตั้งอยู่ในย่านสเดิร์กใกล้กับสถานีรถไฟ London Bridge ซึ่งถือเป็นตลาดอาหารที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษ เปิดมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบสาม และยังคงเป็นหัวใจของวงการอาหารในลอนดอนจนถึงทุกวันนี้